รองช้ำคืออะไรและรักษายังไง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับ รองช้ำหรือที่เราเรียกว่าเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ เกิดจากการอักเสบของเอ็นฝ่าเท้า ซึ่งทำให้มีอาการปวดบริเวณส้นเท้า หรือรอบๆตัวข้อเท้า บางคนก็อาจจะมีอาการตึงบริเวณน่องก็จะไปเป็นไหนหาย เป็นมากในตอนช่วงเช้าก้าวแรกหลังลงจากเตียงสำหรับคนที่มีโอกาสที่จะเป็นโรครองช้ำนะครับก็คือคนที่ต้องมีการใช้เท้าแล้วก็ส้นเท้าบ่อยๆครับสองครับคือคนที่มีน้ำหนักเกินครับต่อมาครับคือคนที่มีรูปเท้าผิดปกติครับต่อมาครับก็คือเรื่องของอายุในคนที่มีอายุมากขึ้นก็จะเกิดความเสื่อมได้มากขึ้นนั่นเองสำหรับวิธีรักษานะครับเบื้องต้นสามารถทำเองได้ที่บ้าน อย่างแรกเลยปรับรองเท้าของเราให้เหมาะสมกับรูปเท้าของเรา เป็นรองเท้าที่มีความหนานุ่มมีการ support ที่ดี แนะนำนะครับให้มีรองเท้ายางหรือรองเท้านุ่มๆใส่ในบ้านเสมอครับวิธีการที่สองนะครับให้เรายืดเหยียดน่องแบบนี้นะครับค้างเอาไว้ สามสิบ วินาที ห้าถึงสิบ เซตเช้ากลางวันเย็นครับผมวิธีต่อๆมานะครับต้องมีการวินิจฉัยจากแพทย์ก่อน อย่างแรกเลยครับใช้ยาลดอาการอักเสบหรือยาลดอาการปวดสองนะครับคือการใช้วิธีทางกายภาพบำบัดเลเซอร์พลังงานสูง shock wave นะครับต่อมานะครับคือการพิมพ์เท้าเพื่อปรับรูปของแผ่นรองเท้านะครับทำให้การเรียงตัวของกระดูกเท้าแล้วก็ส้นเท้าเนี่ยดีขึ้น โดยสรุปนะครับอาการรองช้ำรักษาได้นะครับสามารถมาปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมได้ครับ